อุ้ยเปิดแล้วอะ ได้อยู่ อะไรอะ solo queue โหดเกิน ไป ใจเอ๋ตัวเอง
ใจตัวเอง
ห่วยเลยนะแต่พอเล่นไปเล่นมาเรื่อยๆเนี่ยมันรู้สึก มันเท่จังเลย โอเคครับผมก็ สวัสดีครับผมไซซีนะครับผมแล้ววันนี้ก็อยู่กับรายการสอนเล่นให้เทพแบบเม็ดส้ม episode 5นั่นเองนะครับผมซึ่ง episode นี้ก็จะเป็น Murad นั่นเองนะครับผมก็ EP 1ถึง4เนี่ยก็จะเป็นตัว XX แล้วครับ EP นี้ก็ตัว X เหมือนกันนะครับ <laughs> ครับผมแขกรับเชิญในวันนี้นะครับผมจะเป็น Murad อันดับ1นั่นเองนะครับผมตามหน้าจอนี้เลยนะครับชื่อเกมชื่อเต้ยไงนะครับผมบอกเลยคนนี้ดังมากสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับผมก็ผมจะขอให้พี่เนี่ยมาไกด์ในเรื่องของ Murad หน่อยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ skin มันเพิ่งเข้าแล้วก็แบบตัวละครมันก็อยู่มานานมากแล้วเนาะก็ยังมีหลายคนที่ยังเล่นไม่ค่อยเก่งเพราะว่าตัวมันนะเล่นยากก็เลยแบบอยากมาถามพี่ว่า Murad มันต้องเล่นยังไงออกของยังไง rune แบบไหนอะไรอย่างนี้นะครับ
ได้ครับ
ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปผมขอขายของแป๊บหนึ่งอยากได้ ID skin rare rank สูง rune ครบราคาเริ่มต้นเพียงแค่30 บาทมี ID ให้เลือกหน้าเพจโคตรเยอะต้องเพจนี้เลย TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม RoV เครดิตดีรีวิวเยอะรับประกันความปลอดภัยทุก ID หลังซื้อขายลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปครับผม Mello Topup เพจรับเติมเกม RoV สุดคุ้ม เปิดบริการ 24 ชั่วโมงด้วยนะ ใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้น และยังรับเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกเพียบลิงก์อยู่ใต้คลิป หรือ add LINE ที่นี่ได้เลย มีแอดนำหน้าด้วยนะ โอเค อันนี้ผมถามก่อนนะครับผมว่าเวลาพี่เอาไปลง rank เนี่ยหลักๆแล้วพี่เอาไปเล่น jungle หรือว่า offlane มากกว่าครับ
อ๋อก็ถ้ากดกับเพื่อนก็จะเอาไปป่ากดกับเพื่อนเพราะว่าเล่นกับเพื่อนมันง่ายกว่าถ้าเราเอาไปป่าแต่ว่าถ้ากดคนเดียวแนะนำให้เอาไป offlane จะดีกว่า offlane มันดูแลตัวเองได้มี flicker ด้วย
เอาเป็นสายโซโล่ก่อนละกัน offlane นะครับผมอ่ะขอเรื่องของ item ก่อนครับ
item ของ offlane เหรอมันแบบแรกก็จะเป็นที่นิยมเล่นกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นรองเท้าล็อก cooldown แล้วก็ขึ้นเป็น spear แล้วก็ของแบบของพื้นฐานเลยอะแบบโอนิอาร์มดาบแดงเจาะเกาะเกาะเกิดประมาณนั้นถ้าเกิดเป็นรองเท้าลด cooldown จะไม่ใช้มูลาจะเป็นโบเคนแทนเซตนี้จะเป็นเซตที่แบบคือมันถ้าเข้าถึงตัวก็คือตายเลยอะตายเลยพวกตัวบางๆพวก carry mage อะไรเงี้ยตายเลยแล้วก็จะต้นเกมก็จะเล่นง่ายด้วยเพราะว่ามีลด cooldown 30%นี้ก็เลี้ยง stack ลมได้แล้วต้นเกมถ้าได้ spear กับรองเท้าลด cooldown นะอีกเซตหนึ่งรองเท้ากันซีซีเซตนี้จะเป็นเซตที่แบบเอาไว้เจอพวกตัวซีซีเยอะๆแต่ว่าต้นเกมก็จะเลี้ยง stack ลมไม่ได้นะก็ต้องแบบต้องได้โอนิอาร์มแล้วก็ได้แหวนในลด cooldown ที่อยู่ตรงเวทอะของเวท300อะ
อันนี้
เห็นปะมันจะอยู่ตรงเวทอะเป็นกรงเล็บใช่ใช่เป็นแหวนนั่นแหละใช่ใช่ใช่มันถึงจะเลี้ยง stack ได้นะแต่ว่าเซตนี้มันเป็นเซตที่แบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะมันเฉพาะ main อะไม่ได้เป็นคนที่หลบ skill แม่นขนาดนั้นก็ไปออกรองเท้าลด cooldown ดีกว่าน่าจะง่ายกว่า
ในเรื่องของ rune ล่ะครับ
หลักๆจะเป็นเซตนั้น
อันนี้พี่แบบมี rune แบบเฉพาะไหมแบบ main บางคนชอบมี rune แปลกๆไงแบบนาคอสแบบ
รูน
rune ผสมคีผสมอะไรเงี้ย
rune ของผมเหรอเป็น Awake 2แล้วก็ Onslaught 10 Spirit 10แล้วก็ Dragon Claw 10
อ๋อคือ rune เซตนี้จะใช้ทั้งป่าทั้ง off เลย
ใช่ครับ
อ๋อตรงกลางนี่ไม่ได้ใช้ Assassinate เหรอครับ ผมเห็นบางคนเขาก็ใช้กัน
ไม่ได้ใช้ครับ
อ๋อคือเน้นตีเร็วไปเลย
ไม่ได้ใช้เน้นเป็นความเร็วโจมตีด้วยครับเน้นความเร็วเคลื่อนที่ครับ
แนะนำพลังแฝงหน่อยครับ
พลังแฝงเป็น Curse of Death ครับแล้วก็สีฟ้าเป็น Gunslinger แล้วก็ Recovery Plus
อ๋อก็จะเป็นแบบนี้เลยตามหน้าจอนี้
เป็นแบบนี้เลยครับเป็นแบบสีเหลืองอันนี้จะเอาไว้ใช้กับเซต offlane ที่ห้อย rune กับเล่น Murad offlane แล้วออกเป็นสายรองเท้ากันสถานะผมก็จะใช้นี่แหละเป็นสีเหลืองนี่แหละหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้เป็นข้างฟ้า jungle ก็จะมี2แบบที่เล่นๆกันอยู่นะก็แบบแรกก็หลักๆเลยก็โซลิเวอร์รองเท้านี้จะบอกไงเดียมันไม่ fix อะรองเท้าแล้วแต่คนถนัดอะแต่ส่วนตัวผมจะเล่นเป็นรองเท้ากันซีซีแล้วก็ขึ้นเป็น spear แล้วก็ Oni Arm ดาบแดงก่อเกิด อันนี้ก็จะคือเป็นเซตหลักๆที่ผมใช้ตลอดเลยนะแทบทุกเกมเซตนี้แล้วมันจะมีอีกเซตหนึ่งเป็นรองเท้าลด cooldown ครับรองเท้าลด cooldown แล้วก็เป็นเปลี่ยนจาก spear เป็น Broken นะ
อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นสายแรงจัดๆเลย
ใช่ครับถ้าเป็นสายนี้ก็จะมันจะแรงกว่าสายเมื่อกี้ครับแล้วก็แต่มันจะแลกมากับการที่แบบถ้าเกิดเราโดนซีซีหรือโดนอะไรสักอย่างในเกมที่มันแบบเป็นสถานะเราก็จะลำบากหน่อยอยู่ที่สถานการณ์นะแล้วแต่คนถนัดแต่ส่วนตัวผมจะเล่นเป็นรองเท้ากันซีซีมากกว่า
ส่วน offlane นี่ใช้ flicker ตลอดเลยเนาะ
ใช่ครับ offlane ใช้ flicker ครับ combo แบบ basic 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 เลยเหรออันนี้ถ้าเกิดแบบ อันนี้คือ basic เลยนะก็ เรียกลม ก็เก็บ stack ลมมาปุ๊บ ก็แดดแดดมาครับ ตีหนึ่งทีแล้วก็หลบแล้วก็กลับมาประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบ basic basic เลยนะแบบอันนี้คือ เนี่ยคือเก็บ stack ลมนี้คือ เป็นทักษะที่ควรจะทำเป็นอ่ะเออควรจะทำเป็นอยู่แล้วถ้าเล่น offlane อันนี้คือจังหวะดักนะสมมติดักอยู่ตรงนี้ปุ๊บสมมติตรงนี้ดักอยู่นะสมมติตรงนี้เราอยู่ในพุ่มในพุ่มนะในพุ่มปุ๊บแล้วฮีโร่เดินมาอันนี้เป็นทักษะแบบดักพุ่มก็ dash ตี dash ตีกับเงาแล้วก็สับ ตีตีแล้วก็ skill สองเนี่ยจริงๆไม่จำเป็นไม่ต้องกดก็ได้ให้แนะนำแบบตีไปจนตายเลยก็ได้ตีไปจนตายก็ได้สองเนี่ยเก็บไว้ หลบหรือเก็บไว้ slow แบบจังหวะสุดท้ายจะดีกว่าสองแบบแทบจะไม่ต้องกดเลยใน combo นะมันจะจำเป็นก็ต่อเมื่อเอาไว้หลบซะมากกว่าส่วนมากแบบเวลาเรา
อ๋อ
combo อ่ะจะไม่ค่อยกดสองก่อนนะคือมันไม่ได้มีขอบเหมือนแต่ก่อนแล้วไงคือแบบจะเน้นแบบตีธรรมดาแล้วก็สับให้มันโดนเต็มๆมากกว่า
มันโดน nerf มาใช่ไหม
แล้วก็อีก step หนึ่งอันนี้มันพูดไงดีล่ะมันก็ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะนี่เก็บ stack ลมก่อน สมมติอันนี้คือเราไล่ศัตรูอยู่หรือแบบเราจะเซอร์ไพรส์ศัตรูนะเป็นการ flicker บวก skill หนึ่งต่อระยะ เนี่ยอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
อ๋อ
แบบมันใช้จังหวะเนี้ยในการไล่ได้หรือจังหวะเซอร์ไพรส์ศัตรูได้คือในกรณีที่เราแบบไล่ไม่ทันหรือ skill หนึ่งมันไม่ถึงอ่ะอย่างเงี้ยสมมติเนี่ยคือมันไม่ถึงก็ต้องใช้ flicker ในการช่วยต่อระยะ skill หนึ่งเพื่อให้มันไปถึงศัตรูที่เราจะล้วง ปึ๊บอย่างเงี้ยแล้วก็ตีตีตี skill สองก็เก็บไว้ช็อตสุดท้ายก็ได้ประมาณนี้แบบ flick สับนี่น่าจะทำกันเป็นแล้วปะ flick สับนี่น่าจะปกติ ปึ๊บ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 เนี่ยก็จะประมาณนี้ flick สับ ก็หลักๆ combo ก็จะมีประมาณนี้แหละก็ ตีตีสับ ตีตีตี skill สองประมาณนี้แล้วก็พยายาม dash เนี่ยพยายาม dash ให้ชนนะถ้าเกิด dash โดนขอบขอบมัน damage มันจะไม่สุดอะของ Murad อะ dash ให้แบบชนอย่างเงี้ยไปเลยอะ เนี่ยชน
อืม
ใช่แล้วก็เรื่องเงา พยายามวางเงาให้แบบไกลๆอ่ะที่ศัตรูเข้ามาไม่ถึงหรือแบบ อย่าวางใกล้เกินไปถ้าวางใกล้เกินไปเราแบบอาจจะโดนดักเงาหรือ โดนโถมเงาก็ได้อะไรประมาณนี้
อ๋อแล้วมีแบบมีจุดแบบ
หลักๆก็จะ
จุดที่แบบว่าเราวางเงาง่ายๆไหมหรือว่าแบบมันไม่ตายตัว
วางเงาค่อนข้าง safe ถ้าปกติเป็น offlane เนาะก็จะหนึ่งหนึ่งเคลียร์ creep สมมติอันนี้คือ cooldown ครบแล้วนะก็เก็บ stack ลมไปก่อนจะเคลียร์ creep เนี่ยวางตรงเนี้ยเนี่ย
อ๋อ
ตรงเนี้ยผมว่า
วางติดป้อมเลย
safe สุดแล้ว เนี่ยผมว่า safe สุดแล้วเราออกไปสับจึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วก็กลับมาแล้วก็มีอีกเทคนิคนึงเทคนิคเคลียร์ creep เคลียร์ creep เร็วสมมุติ เราอันนี้คือเราสมมุติเราเคลียร์บนเสร็จแล้วนะ เราจะไปเคลียร์กลาง
ครับ
สมมติอันนี้ mage ไปเติมล่างเราจะไปเคลียร์กลางเราเก็บ stack ลงมาแล้ว ทิ้งเงาไว้ตรงนี้ อันนี้ก็เสี่ยงอยู่นะเงาแต่ว่าเราเคลียร์ปึ๊บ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 หมดปึ๊บมาตรงนี้แล้วถ้าเกิด creep บนมันมาชนใช่ไหมเราก็เคลียร์ตรงนี้ได้อีกรอบหนึ่ง เรากลับเงาเราจะไปเติมก่อน offlane มันได้แน่นอนเพราะว่ากลางที่เราเคลียร์ offlane อ่ะมันก็ต้องมาเคลียร์ใช่ปะ เราก็เลือกได้ว่าเราเคลียร์กลางเสร็จปุ๊บเราจะไปเล่นกับเพื่อนต่อหรือว่าเราจะไปรอตัด wave เพื่อที่จะเอาป้อมของ offlane อ่ะผมทำบ่อยมากเลยใน rank อ่ะทำอย่างเงี้ย
อืมอันนี้เป็นสูตรเม็ดส้ม
ประมาณนี้แหละ offlane ที่เหลือก็ไปพลิกแพลงกันเอาอ่ะหลักๆก็มีประมาณนี้
ส่วนฟาร์มนี่วิธี combo นี่มันก็จะคล้ายๆกันแค่ไม่มี flicker
เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยไม่มี flicker แค่นั้นเหมือนกันเลยเมื่ออาจจะเก่งก็ต่อเมื่อมีเจาะเกราะ
อืม
spear จะเก่งเลยถ้ามี spear คือเก่งเลย
อืมเคลียร์ item
คือ item key เนี่ยคือ spear เลย key item
โอเคแล้วก็คือสรุปหลักๆแล้วเนี่ยถ้าเราแบบ เป็นสายโซโล่เนี่ยแนะนำให้ไป offlane ถูกเนาะเพราะว่าเป็น offlane เนี่ยมันทำอะไรได้สบายกว่าส่วนในเรื่องของ
ใช่ offlane นี่ง่ายกว่า
jungle เนี่ยแนะนำต้องมีทีมช่วยเล่นช่วยเดินเกมช่วยอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่า
ใช่
Murad มันก็ ถ้าแบบอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมก็คือมันไม่สามารถเป็นตัวละครที่แบกได้เลยใช่ไหมครับคุณ
ใช่ใช่ครับใช่มันเป็นละคร มันถามว่าแบกได้ไหมมันอยู่ที่ skill play ของคนเล่นล้วนๆอ่ะตัวมันอ่ะ มันต้องเป็นคือคนเล่นโบราณต้องมีความกล้าเล่นอ่ะบางจังหวะผมก็ เอา Murad เนี่ยแหละไป last object ได้บ่อยๆนะด้วย skill เนี่ยแหละทั้งที่บางตัวมันอาจจะทำอย่างนี้ไม่ได้ก็ได้อะไรประมาณเนี้ยมันก็มีทั้งดีทั้งเสียตัวมัน อยู่ที่ skill play ของคนเล่นอะแล้วก็ความเข้าใจในตัวละคร
ก็ต้องฝึกกันนะครับน้องๆหนูๆโอเคอันนี้แบบมี trick ให้ประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับ
อ่ะ ก็เดี๋ยวช่วงตรงนี้เดี๋ยวผมขอช่วยคนดูทบทวนนิดนึงเนาะเพราะว่า คนเรามันเข้าใจกันยากเดี๋ยวผมเป็นคนกลางให้ละกันทวนอีกรอบนึงนะ combo ก็จะเป็นทิ้งเงาอย่างนี้แล้วก็เข้าไปล้วง ตีสักทีสองทีแล้วกด ulti สองหลบจังหวะสุดท้ายแล้วก็ว้าวกลับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับประมาณนี้เลยครับ
แล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็คือ skill หนึ่งแบบไม่เก็บลมก็คือต้องโดนทุกฮิต
skill หนึ่ง ใช่ครับต้องโดนทุกฮิต
อย่างนี้ อย่างนี้อ่ะฮะ ประมาณนี้เนาะคือต้องโดนทุกฮิตถึงจะรีด damage ได้ดีที่สุดแล้วเวลา combo นี่เราแบบ skill หนึ่งรัวๆอย่างนี้ไหมหรือว่าแบบหนึ่งตีหนึ่งตี
หนึ่งตีหนึ่งตีครับ
อ่ะ combo ก็เวนี้แหละมูลัดมันก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบ combo หลากหลายเหมือนพวกนาคอสหรือว่าหยาดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับสับเอาไว้สับจังหวะสุดท้ายอ่ะจังหวะที่แบบเราคิดว่าคือเราสับไปอ่ะคือมันต้องตายนะเว้ยอะไรประมาณเนี้ยคือแบบช็อตที่เลือดมันเหลือน้อยกว่าครึ่งนึงอะไรเงี้ยควรจะสับได้แล้ว
แล้วก็ทบทวนอีกสูตรหนึ่งที่พี่เขาสอนนะครับผมในเรื่องของการทิ้งเงาอยากให้ safe เนี่ยก็แบบประมาณป้อมเรา
ใช่ครับ
ทิ้งเงาประมาณป้อมเรา
ทิ้งไว้ในป้อมทิ้งไว้ในป้อมทิ้งไว้ในป้อมจะดีที่สุด
ทำอะไรเสร็จ โอเคทำอะไรเสร็จสับก็ว้าวกลับก็อยู่ในระยะป้อมเราก็ถือว่า safe ที่สุดแล้วอะไรทำนองนั้นทิ้งเงาไว้ในป้อมตัวเอง ก็จะเป็นจุดการวางเงาที่ค่อนข้าง safe ที่สุดสำหรับมูหลาดมีส้มที่เขาแนะนำมานะครับคนดู
แล้วก็มีเช็คคลิกไว้แล้วก็ แบบ ทิ้งเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นตรงกลางของ มังกรหรือตรงกลางของดาร์กก็เก็บ stack ลมไปก่อนเก็บ stack ลมไปก่อน มีเก็บ stack ลมปุ๊บแล้วก็จะไปเคลียร์กลางใช่ไหมก็ทิ้งไว้ตรงกลาง กลับตีตีตีกลางเคลียร์เสร็จปุ๊บก็กลับเงา แล้วก็ไปเคลียร์บนต่ออะไรเงี้ยคือมันจะเร็วกว่าพร้อมฝั่งตรงข้ามแน่นอนถ้าเราอย่างเงี้ย
ก็ มูหลาดเป็นส้มเขาไกด์มาให้ประมาณนี้นะครับคนดูถ้างงเนี่ยก็คงต้องฝึกเล่นแล้วแหละเพราะว่าตัวละครทุกตัวใน RoV มันก็ต้องฝึกเนาะถึงเราจะเก่งแล้วก็อย่าลืมนะครับผมสิ่งที่เขาแนะแนวเขาย้ำไว้เสมอว่าเราต้องคำนวณ damage ให้ค่อนข้างเป๊ะนะครับผมเพราะว่ามูหลาดเนี่ยถ้าเราสับไม่ตายก็มันไม่ได้อะไรเลยหลักๆก็ประมาณนี้ครับก็ใครที่อยากเป็น main มูหลาดเนี่ยก็ลองฝึกเล่นกันได้นะครับผม combo item rune พลังแฝงที่เขาแนะแนวมาให้ประมาณนี้นะครับผมโอเคครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมขอบคุณพี่เตอร์มากที่มาแนะแนวผมแล้วก็คนดูนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
เนี่ยครับผมโอเคเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยถ้าอยากให้เป็นมูหลาดเฮ้ยทุย EP <laughs> หน้าเนี่ยถ้าอยากให้เอาเม็ดส้มตัวไหนมาเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมไปเชิญเขามาละกันนะครับผมที่ EP นี้เป็นมูหลาดเนาะ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
อ่ะ เช็ดเท่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เดี๋ยวนี้มูลาดป่าเริ่มกลับมาเก่งแล้วผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นได้แต่มันก็เป็นจริงนะ ขนาดนักแข่งเขายังเล่นมูลาดฟาร์มเลย เอาจริงผมว่ามูลาด offlane มันยังดูเก่งกว่าอยู่ดีนะแต่ว่าโอเคนักแข่งเล่นแบบไหนผมก็เอาตามนั้นแล้วกัน ตอนนี้เพื่อนเราก็โดน first blood ตึงๆไปละ ทันไว้นะ
รวมตัว
อุ้ยเปิดแล้ววะ ได้อยู่ แย่งได้ถือว่า ดีแล้วครับ ตายหนึ่ง double kill 2 โอ้แบทแมนเยี่ยมเลย โอ้เยี่ยมเลย มันมาจากไหนครับเนี่ย เฮ้ยรอเลี้ยว
ของเราถูกโจมตี
แล้วก็แอคเกินรอเลี้ยว ไม่ตายด้วยไง มันอึดถึกทนนานจริงๆ อ้าวเรียบร้อยไง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
<laughs> แล้วมันจะรอดยังไงก่อน ไป ไปปั๊มเลนบนมันค่อนข้างยากนะผมว่าก็เลยมาจอแจเลนล่างเยอะหน่อย
ของเราถูกโจมตี
ไป ผมว่าต้องถอยวะ
Your tower has been destroyed.
เอามังกร เอาดาร์กเลยแล้วกัน ไหนๆก็มาตรงนี้ละ คือมันก็เก่งง่ายเดียวนะมูลาดฟาร์ม ผมแค่ เล่นเองแล้วบางครั้งอาจจะแอบขัดใจไง
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ยังจะตามมาทันอีก เยี่ยมเลย ไอ้แบทแมน ทำอะไรตรงนั้นอะ ตายนั่นอะ
Enemy ultimate. An ally has been defeated. You have defeated
Solo queue ผมสวน ผมโดนหนี ไม่ไหวละกลับก่อน
ถอยก่อน
รอเรียกแอคจังอะ
Ally has been defeated.
อุ้ยตัวอะไรตายอ่ะ
Enemy double kill.
อุ้ยแรงจังอะ เรียวมะหายไปเลย อาจจะเป็นเพราะเรียวมะออก item damage หรือเปล่า
พร้อมแล้ว
ไม่ทัน
An enemy has been defeated. Shut down.
นี่ไงเอา เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย
Defeated an enemy.
เรียบร้อยอีกหนึ่งเรียบร้อยหมดเลย
Tower has been
แต่ว่าเลนกลางเราแตก ไม่ดีสุดๆ
Dark Slayer ให้ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไปเอาดากัน
ยังไม่พร้อม
โจ๊กเกอร์แถวนี้ด้วย
โจมตี Abyssal Dragon
Your team has destroyed a tower.
ได้ดาบแดงแล้วครับน่าจะแรงสุดๆแล้วนะตีทีเดียวน่าจะตายอ่ะเอาจริง ผนิตยังไม่มีเลย แต่ว่ามีแล้วล่ะ skin นี้ตอนแรกผมคิดว่ามันไม่สวยเลยนะแต่พอเล่นไปเล่นมาเรื่อยๆเนี่ยมันรู้สึก มันเท่จังเลย
You have defeated an enemy.
<laughs> เว้ย อะไรวะน่ะ อ้าวแบทแมน นี่อะไรครับล้วงผิดคนว่าเอาล้วงคนพริ้วซะด้วยนะ โอเค เราแบบดิจิตอลไป
ยังไม่พร้อม
เอา อุ้ยผมเกือบตายอ่ะจรวดเมื่อกี้ ดูดเลือดด่วนเลย จรวดแรงชิบหาย โอเคครับเอ็นเลย GG ครับผมลงแรงแบบโซโล่โหดจัด มูหลาดตัวนี้ เออว่ะผมไม่คิดว่ามันจะเก่งง่ายขนาดนี้นะมูหลาด jungle อาจจะเป็นเพราะว่าฝั่งตรงข้าม draft ตัวละครไม่ได้เก่งกว่าเราด้วยแหละ เราเลยเล่นง่ายครับ ผมแนะนำนะลองฝึกเล่นดูลองฝึกเล่นดูมูหลาด jungle โหดมาก มันเกิดไวนะมันเก่งไวแต่ข้อเสียมันอาจจะแบบไม่มี flicker อะไรเงี้ยไม่มีอะไรที่แบบช่วยมันทำให้แบบยืดระยะหรือว่าหนีได้ครับเพราะว่าแบบมูหลาดเนี่ยจุดอ่อนหลักๆเลยก็คือการดักเงานะครับ โดนดักเงาเนี่ยก็บูดแล้วอะไรเงี้ย อันนี้คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลือกตัวละครมาเนี่ยมันดักเงาผมได้ตัวเดียวคือแบทแมนแต่มันก็ทำอะไรผมไม่ได้เลยนะแบทแมนตัวนี้น่าจะหลอนๆอยู่มาครับผมก็ผมจะช่วยทบทวนแล้วก็เสริมให้นะครับผมสำหรับใครที่งงนั่นเองนะครับผมโอเคในส่วนของการ combo เนี่ยเขาก็บอกไปแล้วครับว่า skill 2อย่ารีบใช้นั่นเองนะครับผม skill 2เนี่ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ให้ใช้ในจังหวะที่แบบเอาไว้ หลบเอาไว้จุกหรือว่าเอาไว้
super creep กำลังถูกส่งออกไป
warp กับเงาอะไรทำนองนั้นนะครับผมวิธีการ combo เนี่ยมันก็จะมี2แบบนะที่เขาให้มาแบบหลักๆเลยเนี่ยแบบแรกนะครับผม มันจะเป็นการที่เราเก็บลมแบบนี้ให้ได้2 stack นะครับผม stack ที่3กับ4แล้วก็เข้าไปตีสัก2ฮิตแล้วก็กด ulti อะไรประมาณนี้มันก็น่าจะตายแล้วสำหรับการ combo หรืออีก combo รูปแบบหนึ่งก็คือเราต้องใช้ skill 1แล้วก็ตี แบบนี้ไปจนกว่าจะครบ4 stack นะครับผม1ตี1ตีแล้วก็ตีไปเรื่อยๆแล้วก็รีบสับนะครับผม skill 2ก็นั่นแหละครับผมรอจุกอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผมอันนี้จะเป็นเวประมาณนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็เขากำชับไว้แล้วนะครับผมว่า skill 1ต้องผ่านโดนเน้นๆเลยนะครับผมอย่าถ้าแบบโดนอากาศอย่างเงี้ยมันจะรีด damage ได้ไม่พอนะครับ ก็วิธีเล่นก็คือแบบ skill ตี skill ตีอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ ulti เวนี้มีแค่นี้เลยสำหรับการ combo นะครับผมเท่าที่สังเกตมาได้เนี่ยเขาแนะนำมาให้แค่2 combo นะคือ skill เก็บลมกับ skill 1ตีนะครับผมวิธีการ combo นะครับผมแล้วก็ ที่เหลือนะก็คงต้องเอาไปฝึกกันเองแล้วครับผม combo เนี่ยมันไม่ตายตัวอยู่แล้วสำหรับทุกฮีโร่นะครับ โอเคอีกส่วนหนึ่งครับผมจะเป็นส่วนของการเคลียร์ creep นะครับผมเขาก็บอกไว้ว่ามันจะมีบางกรณีที่ mage ไปเติมเลนเพื่อนนะครับผมแล้วมันไม่มีใครมาเคลียร์กลางมูหลาดเนี่ยก็สามารถเคลียร์กลางไวได้นะครับผมด้วยการเก็บลมแบบนี้ เก็บลมเสร็จแล้วทำไงเราทิ้งเงาไว้ตรงกลาง map แบบนี้นะครับผมกลาง dark อย่างนี้นะ แล้วเราก็ dash ไปแล้วก็เคลียร์ creep เคลียร์ creep กลางเสร็จปุ๊บเราก็สามารถไปเคลียร์เลนบนของเราต่อได้เลยนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เนี่ยเห็นไหมเคลียร์ไวมาก เราสามารถเลือกได้เลยว่าจะเคลียร์กลางเคลียร์บนโอเคนะครับผมก็เขาให้สูตรมาแค่นี้นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการ combo เนี่ย มันจะมี combo เสริมนะครับผมก็คือเราระยะไม่ถึงใช่ไหม ระยะ skill หนึ่งไม่ถึงเนี่ยก็ใช้ flicker ช่วยครับ ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ หรืออีก combo หนึ่งก็คือ combo สับ flick นะครับผม สมมติเราสไลด์เข้าไปเนี่ยสับไม่ถึงนะครับผมก็ใช้ flicker ช่วยในการเพิ่มระยะ หรือว่าเปลี่ยนทิศทาง skill ก็ได้นะครับ อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะ สมมติ ulti ผิดทางนะไปข้างหลังเนี่ยเราสามารถใช้ flicker เปลี่ยนทิศทาง skill ได้นั่นเองนะครับ เนี่ยเห็นไหม แต่หลักๆแล้วเขาไม่ act เอาไปเปลี่ยนทิศทางหรอกเขาจะใช้ในการเพิ่มระยะมากกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ Combo เนี่ยมันก็จะมีแค่นี้เลยนะครับผมส่วนตำแหน่งฟาร์มเนี่ย combo เขาบอกไว้ว่าเหมือนกับ offlane เป๊ะเลยนะครับผมแต่ offlane มันพิเศษก็แค่มี flicker เฉยๆอะไรทำนองนั้นนะครับ
Unfortunately, no one recognized.
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ Channel สายซีด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกแบบนี้อีกต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม